ครับ สวัสดีครับ ท่าน เพื่อนๆนะครับ ที่มารับชมช่องของผมนะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่มารับชมนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ จะพาเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมเนี่ยไป เปลี่ยนรหัสนะครับ เข้าใช้งานแอป True Wallet นะครับเปลี่ยนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออัดหน้าจอก่อนนะครับ พอดีผมจะ เริ่มอัดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ พอดีต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียง จากข้างนอกหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ คือมันมีเสียงรบกวนนิดนึงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงรถหรือเสียงอะไรก็ต้องกราบประทานอภัยด้วยนะ เพราะว่าบางทีนะครับ ในหมู่บ้านผมมีรถเยอะนะครับผม ก็ให้เราเนี่ย เดี๋ยวผมขออัดหน้าจอก่อนนะครับ ขออนุญาต นะครับ โอเคนะครับ เริ่มนะครับ โอเค นะครับ ผมก็เลยอัดหน้าจอเรียบร้อยนะครับหน้าจอขึ้นแล้วใช่ไหมขึ้นแล้วเนาะ นะครับ ให้เราเนี่ยทำการเข้าไปที่แอป True Wallet ของเรา นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมเนี่ยดูตามผมเลยนะครับเดี๋ยวผมขอล็อกอินแป๊บนึง ปึ๊บ ก็ มาดูตามหน้าจอนี้เลยนะครับ บางทีนะครับ เสียงจากทีวีของผมเรารบกวนนะ แล้วก็จากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ย ทำการนะครับ กดไปที่ตรงนี้มันจะมีฉันนะครับ ให้กดเข้าไป นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเบอร์ไว้ก่อนนะ อันนี้เบอร์โทรและเบอร์ชื่อ แล้วเบอร์อีเมลของผมนะ จากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ยทำการนะครับ มาที่ตรงนี้มันจะมีคำว่า ความปลอดภัยนะครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับ คือมันจะมีคำว่าตั้งค่า PIN นะครับ ไม่ใช่ตั้งรหัสผ่านนะ ตั้งรหัสผ่านหมายความว่าเราเนี่ยยืนยันด้วยรหัสผ่านเดิมนะ หมายถึงว่า เราเปลี่ยนรหัสผ่านมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ นะให้กดที่ตั้งค่า PIN นะครับ จากนั้นเขาจะให้เราเนี่ยกรอก PIN ปัจจุบันก่อนนะครับ ปัจจุบัน PIN ของผมนะครับ แล้วก็จากนั้นให้เราเนี่ยทำการนะครับกรอกรหัส PIN ใหม่นะครับ ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็กรอกไปนะครับ ผมจะยกเป็นตัวอย่างนี้นะครับ 127899 127899 เห็นไหมครับ เวลาเราเข้าแอปเนี่ยนะครับ เราเข้าแอปเดี๋ยวผมจะออกจากระบบให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ กดที่เข้าสู่ระบบปึ๊ แล้วก็จากนั้นให้เราเนี่ยทำการกรอกนะครับ ผมตั้งรหัส PIN นะครับ 127899 แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ นะครับ นี่เห็นไหมเข้าแอป True Money Wallet ได้แล้ว นี่เห็นไหมครับเข้าแอป True Wallet ได้แล้วนะครับ ก็ลองเอาไปเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าหากถูกใจเนี่ย หรือชื่นชอบอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ช่อง Not the ค่านะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ